ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้านช่างยศนะครับ มาติดตั้งระบบพุชสตาร์ทนะครับ Toyota Alphard นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะครับ เวลาเราเดินเข้าใกล้รถนะครับ รถจะปลดเองนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เราลงรถนะครับ สมมติว่าเราลงรถแล้วเราเปิดอ่าปิดประตูแล้วเดินห่างเลยครับ เดินห่างมาเรื่อยๆครับ อ่ารถล็อกเองแล้วนะครับ เดินเข้าใกล้ครับ รถปลดเองครับ อ่า แล้วก็สามารถกดล็อกนะครับ ล็อกด้วยรีโมทได้นะครับ เป็นรีโมทระยะไกลได้นะครับ สามารถสั่งสตาร์ทนอกรถได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูนะครับ เงื่อนไขคือกดล็อกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ารถล็อกอยู่แล้วก็ไม่ต้องกดนะครับ จากนั้นกดเปิดฝาท้ายค้างไว้ครับ รอไฟที่รีโมทกระพริบนะครับ กระพริบแล้วปล่อยนะครับ จะมีไฟแดงๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรถก็จะสตาร์ทให้นะครับ อ่า สตาร์ทแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ เราดูจากด้านในนะครับ จะเห็นไฟปุ่มติดแล้วก็เครื่องยนต์ติดนะครับ ถ้าเราฟังเสียงนะครับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราสตาร์ทรีโมทแล้วนะครับ อันนี้คือเสียงเตือนนะครับ ว่ารถสตาร์ทอยู่นะครับ เราก็สามารถสั่งดับที่รีโมทได้เช่นกันนะครับ กดค้างไว้ครับ เปิดท้ายค้างไว้รอไฟกระพริบ อ่า กระพริบแล้วปล่อยครับ รถก็จะดับนะครับ แต่ถ้าเราสตาร์ทรีโมทแล้วนะครับ เรากดเปิด มันจะดับที่รีโมทไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ กดสตาร์ทนะครับ เปิดท้ายค้างไว้ ไฟกระพริบปล่อยนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ อ่า ตอนนี้รถสตาร์ทติดแล้วนะครับ ถ้าเรากดเปิดครับ ตอนนี้รถเปิดแล้วนะครับ กดเปิดไม่ต้องเปิดประตูก็ได้นะครับ รถจะดับไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงไหมนะครับ กดดับก็คือกดเปิดท้ายค้างไว้รอไฟกระพริบครับ กระพริบแล้วปล่อยนะครับ ปล่อยยังไงรถก็ไม่ดับครับ เพราะว่าเราได้ทำการเปิดรถไปแล้ว รถจะเข้าใจว่าเราต้องขึ้นรถแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินมาดับที่รถเท่านั้นนะครับ การดับที่รถก็คือเหยียบเบรกเท้าค้างไว้ครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับ จะเป็นการดับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถค้นหารถได้นะครับ อ่า เราล็อกรถไว้นะครับ กดฝาท้ายค้างไว้สามวิครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อย แล้วก็รอแป๊บนะครับ มันก็จะเป็นไฟกระพริบพร้อมเสียงนะครับ กดทีนึงหยุดนะครับ ค้างไว้สามวิ ปล่อย อ่า เป็นค้นหารถนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาสตาร์ทรถข้างบนรถกันนะครับ นะครับ ตรงนี้ที่เคยเป็นเบ้ากุญแจนะครับ ก็จะเป็นปุ่มไปแล้วนะครับ การใช้งานก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือกดหนึ่งทีจะเป็นไฟ เอ ซี ซี นะครับ Accessory ในรถนะครับ กดอีกหนึ่งทีก็จะเป็นไฟ on นะครับ กดอีกหนึ่งทีก็จะคืออับดับหมดนะครับ ก็คือ off นั่นเองนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเราต้องการสตาร์ทรถก็คือเราต้องการเหยียบเบรกเท้านะครับ ถ้าเราจะสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ ต้องเหยียบเบรกเท้าหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มหนึ่งทีครับ อ่า นะครับ ก็จะติดขึ้นมานะครับ รถติดแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูจากวัดรอบนะครับ วัดรอบขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการดับนะครับ ดับก็ต้องเหยียบเบรกเท้าเช่นกันนะครับ เหยียบเบรกเท้านะครับ ดับเครื่องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูบนรถนิดนึงนะครับ ว่าการใช้งานเขาเป็นยังไงนะครับ เวลาที่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมเล่นบอกแป๊บนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Alphard นะครับ ของเดิมมีรีโมทนะครับ เป็นรีโมทแบบก้านตรงนะครับ อ่า แล้วก็ลูกค้าประสบปัญหาคือเบ้าเสียนะครับ เบ้ากุญแจเสีย เนื่องจากแกน แกนเตะเบ้ามันหักนะครับ อ่า ลูกค้าก็เลยไม่สามารถดับเครื่องได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนระบบไปเลยนะครับ ไม่ใช้กุญแจแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เวลาเราขึ้นมาบนรถนะครับ เราก็จะเหยียบเบรกเท้านะครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับ สตาร์ทรถนะครับ พอรถสตาร์ทติดแล้วเนี่ย มันก็จะมีหน่วงเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ พอเวลาที่เราออกรถและเหยียบเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกเท้านะครับ อันนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับ ถ้าเหยียบเบรกแล้วถึงเวลาของเขาเนี่ย ประตูจะล็อกทุกบานนะครับ พอเวลาเราดับเครื่องนะครับ ปลดให้ทุกบานเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรีโมทด้านในให้ดูอีกทีนะครับ กดล็อกครับ กดเปิดท้ายค้างไว้รอไฟที่รีโมทกระพริบครับ กระพริบแล้วปล่อยนะครับ เมื่อกี้ข้างล่างอาจจะเห็นไม่ถนัดเนี่ยครับ ผมก็เลยต้องขึ้นมาลองข้างบนให้เห็นชัดๆว่าเวลาที่ไฟตรงนี้กระพริบมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็สตาร์ทติดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะดับเครื่องนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาดับเครื่องที่รีโมทนะครับ ห้ามกดเปิดนะครับ ถ้าเปิดแล้วจะดับเครื่องที่รีโมทไม่ได้นะครับ อ่า อันนี้คือเตือนว่ารถสตาร์ทอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะดับเครื่อง กดค้างไฟกระพริบปล่อยครับ รถก็จะดับนะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้กดล็อกปลดล็อกนะครับ กดล็อกรถนะครับ ค้นหารถก็กดเปิดท้ายสามวิครับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยนะครับ สตาร์ทประมาณห้าวิครับ เปิดท้ายสามวินะครับ กดทีนึงหยุดนะครับ ลูกค้าสนใจอยากติดตั้งระบบ Push Start ครับ ใช้งานดีๆ จบๆนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ครับ สี่ เก้า สอง สอง ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ช่างยศย้ำเลยนะครับว่าที่ร้านเราไม่ได้ใช้ของถูกนะครับ แต่หน้าตามันเนี่ยคล้ายกันนะครับรีโมทพุชสตาร์ทเนี่ย จะเห็นว่าบางที่ทำไมติดได้ถูกกว่านะครับ ที่ร้านผมไม่เคยติดถูกนะครับ เพราะว่าผมใช้ของที่เกรดคุณภาพนะครับ ถ้าลูกค้าชอบถูกก็ลองดูเจ้าอื่นนะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบงานคุณภาพติดต่อมาครับ ที่ร้านช่างยศนะครับ จบแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ